เพิ่งเจอบอร์ด เอฟ ซี ฮะอะไรนะ ขอออกช่องหน่อยเอาเอาใครอยากออกช่องมา
เอฟ ซี เยอะจริงๆ
อืม เอฟ ซี เต็มไปหมด <laughs> ตามไหมมันตาม
แล้วเขาก็ยืนบังอ่ะนะพ่อ
อย่าบังอย่าบัง
เอาบังผมอ่ะ
อย่าบังน้อง คลิปนี้สนับสนุนโดย Edit เหมยชอบร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคุ้มจาก TikTok ที่มีบริการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบริการ
การเติม Robux กด
อ้าว
game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ จำหน่าย ไอ ดี Roblox และ item code ทั้ง map Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Adventure และ
เฮ้ย
map อื่นๆใครอยากได้ของโหดๆแต่ไม่มีเวลาฟาร์ม
โห
ไปที่ Edit เหมยช็อปเลยสะดวกปลอดภัย
เฮ้ย
ถูกใจทุกบริการ
เอาขอพูดมั้งสิ
<laughs> เอาละครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับ map ที่เรารัก map ที่เราคุ้นเคย map ที่เราเล่นประจำ
อืม
Blade Ball ครับ
โอ้โห ทำไมวันนี้มาพูดเปิดคลิปเองครับเพราะอะไร
พ่อบอกว่าพ่อเจ็บคอครับ
พ่อไม่ได้เจ็บคอหรอกครับ แต่พ่อกำลังทำตามสัญญาของลูกอยู่
อืม
จำได้ไหมครับว่า อี พี ที่แล้วเราสัญญากันไว้ว่าอะไร
อี พี ที่แล้วครับผมพ่อสัญญาว่าจะซื้อมูเกนให้ครับโดยที่ถ้าลงคลิปไปปุ๊บต้องมีเอ่อยอดกดไลค์ทั้งหมด สามพัน ไลค์ครับ
และตอนนี้มันกี่ไลค์ครับ
หนึ่งหมื่นไลค์ครับ
ไหนดูซิขอเช็คก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่า คนเขาจะกดไลค์ให้เราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับพ่อ
โห เอฟ ซี ของเรามันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ไหนดูซิ เฮ้ย หนึ่งแสนแปดหมื่นวิวและมียอดไลค์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย อย่างนี้ก็แปลว่า แปลว่าอะไร
แปลว่าผมได้มุกเก็ตแล้ว
เอ้ย นั่นก็หมายความว่าพ่อก็ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูกอะสิครับ ขอเติมแพ็คให้ลูกก่อนละกัน ต้องเติมอะไรบ้างนะครับลูก
ต้องเติมแพ็คเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับแล้วก็แพ็คสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
รวมเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
รวมเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ครับ
โอ้โห ทีนี้เงินลูกก็เต็ม ไอ ดี เลยดิ ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ พ่อไปเติม Robux แป๊บหนึ่ง
ครับสุดหล่อ
เฮ้ย โอ้โห มาเติมเงินให้เป็นสุดหล่อเลยวะ
อ่าอ่ะอ่ะ It's okay it's okay I'm feeling good
อืม
like I should
เฮ้ย
I'm free out of for the down free alone
เฮ้ย
willing bed
เฮ้ย
เอามาเช็ค
เฮ้ย
อะไรก็ไม่รู้
เออ เอาละครับ พ่อมาแล้ว รีบอน พ่อเติมเสร็จแล้วครับ
ไหนครับ
อืม อยากได้เปล่า อยากได้เปล่า
อยากแลกครับพี่
<laughs> เฮ้ย รีบอนมาดูนี่ดิเว้ยคนนี้ดิ
ไหนครับ
เนี่ยข้างบนเนี่ยยืนเต้นอยู่เนี่ย ใครอ่ะ
<laughs> ผมจะ
ใครอ่ะ
เขาคือคนที่ชื่อว่าอบอตคัมครับพ่อเป็นมีมครับใน TikTok
โอ้ แล้วมาเต็มเลยทั้งหน้าทั้งเสื้อ
โอวาตะคามโม
โอ้โห คือมีอะไรครับเนี่ย และตอนนี้พ่อก็ได้เติม Robux มาเป็นที่เรียบร้อยครับ พ่อให้ลูกเดาว่าพ่อมี Robux เท่าไหร่
เอ่มหนึ่งหมื่นสองพันครับ
หึ รู้ได้ไงวะ
เพราะว่า
แอบดูปะเนี่ย แอบดู ไอ ดี พ่อปะเนี่ย ฮะ แอบเข้า ไอ ดี พ่อใช่ไหม
อืมอืมก็ได้ครับผมแอบเข้าครับ
<laughs> โอเค พ่อเติม เจ็ดเก้าเก้า ให้ลูกไปแล้วสองครั้งใช่ไหม เดี๋ยวพ่อจะเติมให้อีก อีกหนึ่งแพ็ค เท่ากับว่าพ่อเติมไปสามครั้งแล้วถูกไหมครับ
ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหกครับ
โอเค
สุ่มพรีเมียมก่อนเลย ไหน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 โอ้เกลือ ไหนลองเปิด skin ดาบหน่อยสิ โอ้ ได้กระดูก ผมเกือบได้ legendary แล้วอะ
อืม
ไหนเปิดเอ่อ explosion chest หน่อยสิสามกล่อง ไหนไหนไหนโอ้เกลืออีกแล้ว แล้วก็ไปสุ่ม skin ดาบ ไหนดูซิได้อะไร โอ้เกลือ อีกรอบนึง
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
ยังครับ
อืม อารมณ์เหมือนมาส่งลูกที่ร้านเกมอะมาครับ ไหนขอดูหน่อยเถอะ skill ราคา สี่พัน โอ้โห เติมให้ลูกแล้วหวังว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ดาบเท่มาก ดาบเฟี้ยวสุดๆไปเลยครับ โอ้โห
ใช่ไหมล่ะครับ
โอ้โห เท่มากอะดำแดงแบบออร่าสีดำทมิฬ ไหนขอดูหน่อยสิครับว่า skill มันโกงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า มา อือเฮ้ย โอ้ my god โอ้โห เต้นด้วย โอ้โห โอ้โห อุ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ
เท่ไหมล่ะครับ
เฮ้ย อย่างนี้ก็โกงเลยดิ แล้วตอนลูกกดลูกเดินได้ไหมครับ
เดินได้ครับ
ไหน เฮ้ย โอ้ย โกงมาก โกงมาก อย่างนี้ลูกก็ลากบอลใส่คนอื่นได้ดิ อุ้ย
ใช่ครับ
อุ้ย แล้ว
เฟี้ยวไหมครับ
เฟี้ยวมาก โคตรเท่ โคตรตึง โคตรอันตราย นี่ลูกเคยลองเอาไปเล่นหรือยังครับ
เคยลองเอาไปเล่นแล้วครับ
ใช่หรอ
ครับ
ก่อนมาหนึ่งหนึ่งกับพ่อนะ
ครับ
เฮ้ย โอ้โห แอบว่ะ แอบเล่นว่ะ แล้วมันเป็นไงครับ ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์ <laughs> อ๋อ คือมันดีเลยใช่ไหม
ครับผมคือดีเลยครับ พอบอลมาปุ๊บแบบบอลเร็วๆอะครับผมกดมุกเกนครับ
ครับ
คนข้างหน้าผมแบบบล็อกอะครับ แล้วผมแล้วพอเขาบล็อกเสร็จนะครับ ผมปล่อยบอลเลยครับ ผมกด F เลยครับ แล้วผมก็ฆ่าได้แบบชิวๆเลยครับ
<laughs> โอ้โห เฟี้ยวจัด อยากได้มั่งอะ เติมให้พ่อมั่งไง
ผมไม่มีตังค์อะพ่อ
อ้าว เมื่อกี้ถือว่าเราสองคน test skill นะ รอบนี้พ่อขอแบบเอาจริงเลยได้ป่ะ ซัดกับลูกเลยได้ป่ะ
ได้ครับ
พ่อใช้ skill นี่เลย พ่อบอกลูกก็ได้ พู นี่ skill ทีเด็ดพ่อเอง พ่อ up เต็มด้วย
โหย
พร้อมยังครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาแบบเอาจริงเลยนะ ใช้แบบจริงจังเลยนะ
ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ลงไปลุยกันเลยครับ
มา
มา รีบอร์น รับไป มูเกนหรอ ไม่กลัวอยู่แล้วครับ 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 ฮึบ อันแน่ เอ้ย โอ้โห เอ้ย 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 เอ้ย
อ้าโอ้โห
โอ้โห โทษทีว่า ลูกมุกเกนแต่พ่อนิ้วรัว แฮ่
เฮ้ย
เพราะว่าได้อยู่นะครับ skill นี้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่ไง น่าจะเอาไปเล่นแบบในเกมทั่วไปอะเนาะ ตอนคนเยอะๆพ่อว่าปวดหน้าดูเลย ขอลองใหม่ได้ปะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดลูกกดมุกเกนแล้วลูกยื้อจังหวะหลอกพ่อไง เพราะว่าพ่อแพ้ มา เอาไป
นี่
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้า โอ้โห มันยื้อจังหวะ
<laughs>
ยื้อจังหวะนี่หว่า โอ้โห โกง
โกงไหนอะครับก็คนรวยก็ชนะไงครับ
เอาเอาแต่ว่าพ่อไม่ยอมหรอก ขออีกรอบ
โอเคครับ
เสียง เสียงมันเยาะเย้ยเราเหลือเกิน อื้อ อันแน่ อ้าวเฮ้ย โอ้โห หยุดบอล หยุดบอล โอ้โห หยุดบอล อันแน่ พ่อไม่หลงแล้ว พ่อรู้แล้วว่า skill ลูกมันทำอะไรได้ อื้อ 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 เอื้อ เอื้อ อื้อ เอ้ย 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 โอ้โห
อ้า
โอ้ยเต้น โอ้ยเดี๋ยวนะ เต้น เต้นด้วยเหรอ เมื่อกี้เต้นใส่ศพพ่อเหรอครับ มาขออีกรอบเถอะวะ พ่อไม่คิดว่า skill ลูกมันจะโกงขนาดนั้น พ่อต้องแก้ทางให้ได้ ต้องเอาคืน ต้องแก้ทาง เออ อันแน่ เอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
<laughs>
โอ้ มัน มันโกงอ่ะ มันหลอกให้ตีได้ใช่ปะ
ครับ
ต้องแก้ทางยังไงวะ เดี๋ยวพ่อลองเอา เอ่อ อันนี้แล้วกัน พ่อจะต้องทำลาย skill ลูกให้ได้
มาเลยครับโอ้โห
มารอบนี้แหละ อื้อ skill ราคา สี่พัน ไม่ยอม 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 อื้อ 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 อ่า วิธีแก้ทะ
บอลมันอยู่กับผมอะครับพ่อ
อ๋อ ก็คือต้องแก้ไงวะ อ๋อ พอนึกออกแล้ว ขอใหม่ ขอใหม่อีกรอบนึง รอบนี้แหละ เอาจริง
เอาจริงก็ไม่น่าต่างกับเมื่อกี้นะครับผลมันรู้อยู่แล้วครับว่าใครชนะ
โอ้ โอ้โห เจ็บว่ะ โอ้ยพ่อไม่ได้แล้ว พ่อต้องเอาจริง เอาจริง เออ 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 โอ้ skill มันโกงจริงนะเนี่ย แบบเหมือนเป็นอมตะห้าวิอ่ะ กี่วินะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แช่ไปก่อน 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 มูเกนหมดยัง
บอลมาโดนพ่อ
มูเกนหมดยัง มูเกนหมดยังลูกชาย พ่อมาแล้วครับ อือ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 
ผมไม่กลัวหรอกครับว้า
yes วู้ฮู้
ว โอ้ยอีกรอบนึง
พอ พ่อเจอวิธีแก้แล้ว เอาล่ะ ลูกโดนแล้ว ลูกโดนแล้ว โอ้ยอิจฉาอยากเติมบ้างว่ะ ไม่มีตังตังหมดแล้ว ถึงแม้ skill ลูกจะโกงแค่ไหน แต่พ่อมีวิธีรับมือครับ โดยการผนึกขนาดโกโจซาโตรุยังโดนผนึกเลย นับภาษาอะไรกับเด็กอายุสิบขวบอย่างลูก
ให้มันรู้แบบว่ามันแก้ทางได้จริงๆไหม
แน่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  พูดจา พูดจาหือ
อุ้ย
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย อันนั้นแน่แน่อันนั้นแน่แน่มูเกนทำงานอยู่หรอ เด็กน้อย อันนั้นแน่เอา
<laughs> อ่า
กดผิดกดผิดขอมาอีกรอบขอมาอีกรอบได้โปรดลูกชายขอร้องละขอร้องหยุดหยุดเต้นได้ละ
<laughs>
<laughs> นี่เต้นด้วยกันเลย
พร้อมกันด้วย
แน่นอน มาขอดูหน่อยว่า วิธีรับมือของพ่อมันได้ผลไหมอือ
อืม
อือ
อุ้ย
เอ้ยอ้าว อ้าวอ้าวแช่ก่อนเลยมูเกนทำงานเหรอแช่ก่อนเลยโอ้นี่ไงเราต้องแช่ผนึกมูเกนไว้ก่อนครับทุกคน อือ อ้าวมูเกนหมดแล้วมาโกโจโกโจโกโจอืออืออือ
อ้า
โอ้โหได้แล้วโหนี่แหละวิธีผนึกต้องใช้ skill freeze นะครับก่อนจะมาหนึ่งหนึ่งกับลูกเนี่ยพ่อได้ทำการ research ข้อมูลมาแล้ว
อืม
พ่อบอกเลยว่าการหาข้อมูลครั้งนี้พ่อเอาจริงเอ้ยเอา
เอาจริงแล้วเหรอครับ
<laughs> โอ้ยหยอกหยอก โอ้โหร่วงเลยมัวแต่คุยแต่พ่อว่า skill ของลูกนี่น่าจะโกงมากเวลาไปเล่นกับคนเยอะๆอะไรเงี้ย
ขับค่าได้รัว
เออน่าจะปั๊ม kill ได้มันเลยอะไปอยากเห็นนะอยากเห็นนะได้ปะ
ๆครับ
ไปฝึก step มาด้วยนะ skill นี้ผมโกงมากเลยนะแต่ตอนนี้พ่อถนัด skill นี้มากเลยพูครับ อุ้ย
<laughs> ถนัดมากเลยอ่ะว่าดึงใส่ตัวเองตาย
ถนัดถนัด <laughs> ที่พ่อแกล้งตายนี่พ่ออยากดูลูกเล่นครับพ่ออยากดู skill ใหม่จัดให้หน่อยครับ
เอา
เอออีกคนนึงอีกคนไป คนนึงไป เออสองคนว่ะเอ้ยตึงจัดโอ้ skill โคตรโกง
อย่างโกงเขาเขาตายตรงที่ว่าเขาเข้ามาวัดกับผมครับ
โคตรโกง ใช่วัดกับโกโจได้ไงอ่ะ
ไม่ค่าสาม
โกงมากอ่ะ
นี่
เออ
เหลือสาม
เหลือสองเหลือสองไอตัวเสื้อดำมันใช้หายตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดลูกปล่อยเขาโดนไปก่อนครับ cooldown ลูกยังไม่มายืนไกลๆยืนไกลๆลูก จะประมาทจะประมาท skill ยังไม่มา เอ้ยเอ้ยไอ้นั่นหายตัวอีกแล้วเกียน ยื้อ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 อย่าเพิ่งตีรัวอย่าเพิ่งตีรัวยื้อยื้อสวย
นี่
ไปไปไปประกบเลยประกบเลยเร็วเลยประกบเลยก่อนที่ skill จะหมดดิบอล
ไม่ทันแล้วครับพ่อ
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
นั่นแหละครับ skill ของครูดาวเร็วครับ
รอรอรอ สวยลูกไอตัวนี้มันหายตัวไม่มีอะไรนะกลัว
มันหายตัวไม่ได้แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่รีบอลระวัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหน่อยลูก ทำได้ทำได้เอ้ยเอาประกบ
เฮ้ยหายตัวอ้า
สวยโอ้โห สุดยอดโอ้โหโกงจริง skill โกงจริง
โคตรโกง
พ่อบอกแล้ว skill ลูกมันเหมาะกับการเนี่ยเล่นหลายๆคนเนี่ยมันโกงครับพอเล่นหลายคนแล้วแบบลูกได้ kill เยอะเลยอ่ะ
เหรอ
เอา โอ้โหเป็นไงบ้างครับลูกวันนี้สนุกไหมครับสำหรับ Blade Ball
สนุกมากเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเสียงน่ารักเลยนะ คือแบบ skill ใหม่เป็นไงครับ ไหนบอกพ่อซิมันมันดียังไงอะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังไปเลย
มีสามข้อหลักๆเลยครับผมหนึ่งมันเท่ครับสองครับมันรอจังหวะตีได้ครับผมสามครับมาจากอนิเมะดังครับ
อันนี้ข้อดีเหรอ
ครับ
ก็คือมันเป็น skill ที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดในตอนนี้แล้วนะ ราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่า Robux พ่อก็แค่กระปุกออมสินมาเติมให้ลูกแล้วนะครับ รักพ่อไหม
รักพ่อครับ
แล้วพอเห็นลูกมี
ครับ
skill สุดเท่พ่อก็สบายใจ เอ้าร้องทำไมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งของการที่น้องรีบอร์นได้ skill จากพ่อไปนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยกันกดไลค์ครับผมทำให้ผมได้ skill สุดเฟี้ยวนี่มาครอบครองครับผมผมได้เล่นครั้งแรกคือผมชอบมากเลยครับ
ก็มีเด็กได้สมใจนะครับ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมแล้วก็กำลังใจดีๆ ก่อนจะจบคลิปก็ให้น้องรีบอร์นช่วยบ๊ายบายท่านผู้ชมให้หน่อยนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับและผมก็อยากฝาก
โอ้
คำสุดท้ายนะครับถึงคนดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
เพื่อนๆที่โรงเรียน <laughs> ฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนว่าไงครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์นะนายแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะงานค้างพวกเรายังทำกันไม่เสร็จเลยนะ
เอ้าเฮ้ย เกี่ยวกับเกมป่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใน map Blade Ball ต่อเลย เพราะว่าช่วงนี้กำลังติดมากๆเลย ใครอยากดูก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าอยากดู map นี้นะ เอาเป็นว่าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับ
จุ๊บจุ๊บยัง จุ๊บยัง
จุ๊บ
เฮ้ย